คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าความเอื้ออารีต่อศัตรูจะนำมาซึ่งความพินาศ วันหนึ่งชายตัดไม้เดินทางเข้าไปในป่าพร้อมขวานเล่มใหญ่ ชายตัดไม้ได้ขอร้องต้นไม้ทั้งหลาย ขอให้กิ่งไม้เล็กๆแก่เขาสักกิ่งหนึ่ง เพื่อจะเอาไปทำอะไรบางอย่าง ต้นไม้ใจดีให้กิ่งไม้แก่เขาหนึ่งกิ่ง ชายตัดไม้ดีใจ และได้เอากิ่งไม้นั้นเสียบไปในหัวขวานของเขาให้แน่น แล้วก็ใช้ขวานเล่มนั้นโค่นต้นไม้ทีละต้น ต้นไม้ทั้งหลายได้เห็นความโง่เขลาของตน ในการหยิบยื่นสิ่งเอื้ออำนวยในการทำร้ายพวกตน นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่าไม่ควรใจดีชี้ช่องหรือส่งเสริมให้ศัตรูมาทำลายตน ถ้าท่านเห็นว่านิทานเรื่องนี้ดีมีประโยชน์ กรุณากดหัวใจ คอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ